ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกครับย้อนหลังไปปลดล็อก Ultra 2010 2021 กันนะครับผม ก็ เป็น quest รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ได้เจ้าหนอนเนี่ยนะครับผมเฮ้ยเจ้าหนอนอีกแล้วเหรอครับ เจ้าหอยครับโอ้โหรอบที่แล้วก็พูดเจ้า กระรอกครับ กลายเป็นเจ้าหนูนะครับ โอ้โห <laughs> โหดจริง ๆ ครับแหมมั่วไปหมดครับผมเนี่ย โอ้โห เอาละครับ คารานะซูมิใช่ไหมเอ่ยนะเจ้าตัว คารานะคูชิ จากคารานะคูชินะครับ <laughs> เจ้าหอยสีเขียวนะครับผมที่ อยู่ทาง โซนเอเชียของเรานะครับ แล้วก็เจ้าหอยสีชมพูนะครับ มาให้จับนะครับใน quest นะครับ โดยไม่ต้องไปไล่ล่าหาที่ไหนเนี่ยนะครับคารานะคูชินะครับผมนี่ครับอุ้ย IV สวยด้วยครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ ข้ามไป quest เรียบร้อยแล้วครับ ก็ไปโผล่ที่นู่นเลยครับผมอีเวนต์ตอนเย็นเลยครับ เป็นสปอตไลท์นะครับ Spotlight House นะครับผม นี่นะครับผมข้ามมาเป็นช่วง Spotlight House นะครับ วันพุธตอนเย็นนะครับ ก็จะมี เจ้าคารานาคุชิเนี่ยนะครับ ผมมาให้จับเพียบเลยนะครับ เป็นWest Sea ใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะครับ West Sea ทะเลเหนือหรือ <laughs> จำไม่ได้แล้วครับ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในภูมิภาคแล้วนะครับผมของเราจะเป็นเจ้าหนอนเขียวๆนะครับ ตัวสีชมพูนี่น่ารักมากครับ โอ้โห เจ้าหนอนอีกแล้วนะครับ โอ้โห เจ้าหอยนะครับผม <laughs> ขออภัย มันเหมือนไอ้หนอนตัวสีแดงๆอะครับผมก็เรียกเป็นหนอนไปเรื่อยเลยนะครับผม เนี่ยครับเจ้าหอยเนี่ยนะครับ น่ารักมากครับตัวสีชมพูครับดูสิครับโอ้หัวเขาจะเป็นแบบเหมือนดอกไม้น้อยๆนะครับ สีชมพูน่ารักเลยนะครับ ไอ้ตัวเขียวก็ สวยนะ สีมันสวยนะครับ แต่ผมว่ามันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะ <laughs> เนี่ยครับก็เลือกหาจับไปครับ หาจับตัวไอ้นี่ครับ CP สูงๆเลยนะครับ700กว่า700กว่า800กว่าไปเลยนะครับผม ก็จับไว้ก่อนนะครับ ผมจะ trade หรือไม่ trade อะไรก็ ต้อง เก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยไล่หาเก็บเลยนะครับ เป็นตัวภูมิภาคนะครับ บางคนรอไปเป็นร้อยตัวนะครับ <laughs> ผมนี่ก็ได้ประมาณ 4-5 ตัวนะครับเพราะอยู่กับที่เนาะไม่ได้ไปไหนนะครับ มีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวด้วยนะครับ ก็จับไปครับเนี่ยครับได้ candy บานเบอร์เลยครับ เพราะว่าตอนเย็นวันนั้นนะครับ ได้โบนัสเป็น candy คูณ2นะ โอ้โห candy คูณ2นะครับ แล้วผมก็ทำ quest เสร็จไปด้วยนะครับ นี่ครับ เป็น quest สุดท้ายนะครับของUltra Rock นะครับผมได้เจ้าเนียสเปอร์นะครับ เป็นตัวแรกใน Pokédex ด้วยนะครับผม เนียสเปอร์515 เลยนะครับผม โอ้โห จะต้องตียิมนะครับ ถึงจะเจอเจ้าตัวนี้นะครับ ต้องรอรอบของเขาที่จะมาขึ้นบนยิมนะครับ ในไข่ สีแดงนะครับ ไข่หนึ่งดาวนั่นเองนะครับผม ได้โบนัสเป็นนี่นะครับ candy ครับเป็น 12 candy ไปเลยครับแหมเป็นโบนัสพิเศษนะครับผมแล้วก็ได้เป็นโปเกมอนใหม่ด้วยนะครับ รับ XP ไปอีกบานเบอร์เลยครับ <laughs> ไม่ธรรมดาจริงๆครับนี่ครับนี่ครับเปิดเด็กนะครับเจ้าเนียสเปอร์นะครับผม โอ้โหได้12 candy ไปเลยครับครอบครองนะครับแต่ IV ไม่สวยเท่าไหร่ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปฟาร์มต่อกันนะครับผม ก็คงต้องจบนะครับคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเจ้า Ultra Rock นะครับ 2021 นะครับโปเกมอนภูมิภาคที่แวะเวียนมาหาเรานั่นเองนะครับผม ก็จบไปแล้วครับตอนนี้ก็จับตัวธรรมดากันไปนะครับผม <laughs> ในคลิปวิดีโอนี้นะครับขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ